อีกไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะต้องถูกส่งไปที่มณฑลหนานเจิง จากนั้นเจ้าก็ควรจะไปทักทายเหล่าสมาชิกของหน่วยกระบี่วายุณที่พักของหน่วยด้วย เย้ยนี่พวกเขาน่ะตั้งใจทำแบบนี้ เพื่อที่ข้าจะไม่สามารถปฏิเสธได้งั้นสินะ แล้วพวกเจ้าน่ะไปถึงเขตเหนือของหนานเจิงแล้วหรือยัง ขอรับ พวกเราซื้อเวลาไม่ได้ อีกไม่ช้า พวกมันจะไปถึงเขตฮันซุย ที่บ้านนำกุงกับบ้านร้อยกระบี่อยู่แน่นอนขอรับ เอ๊ะฮะ ประเดี๋ยวก่อนนะขอรับ เช่นนั้นไม่ใช่ว่าบ้านร้อยกระบี่ตกอยู่อันตรายหรอกหรือขอรับ แล้วถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น ข้าก็ไม่มีเวลาที่จะเป็นหัวหน้าหน่วยกระบี่วายุนี่หรอกนะขอรับ เรายังมีเวลาอยู่ หากว่าเรานั้นส่งกองกำลังแนวหน้าไปสกัดพวกมันก่อน เราก็จะสามารถหยุดพวกมันก่อนที่พวกมันจะถึงบ้านร้อยกระบี่ตระกูลแบ็กได้แน่นอน เช่นนั้นเจ้าจึงไม่จำเป็นจะต้องห่วง และเร่งนำกองกำลังไปที่หนานเจิงเสีย แล้วข้าจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กันเล่าขอรับ ข้ามิสามารถที่ไปตอนนี้ได้ บวกกับ หัวหน้ากระทิงดำนั้นเป็นหนึ่งในจักรพรรดิสี และเป็นคนที่ทรงพลังมาก เจ้าน่ะคิดหรือว่าจะสามารถเอาชนะมันได้ หากว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากฝ่ายธรรมะนะ เราต้องเร่งหยุดพวกมันก่อนที่จะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น เจ้าน่ะจะเป็นประโยชน์เสียมากกว่าหากว่าตนนั้นเข้าร่วมด้วย นี่เขาอ่านเกมได้หมดเลยอย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้วขอรับ ข้าจะทำเช่นดังที่ท่านกล่าวมา ทว่าหากว่าเกิดเรื่องมิดีมิร้ายกับบ้านร้อยกระบี่ตระกูลแบ็คท่านจะต้องบอกข้านะขอรับ ต้องบอกข้าด้วยนะขอรับ เข้าใจแล้ว ข้าสัญญา เข้าใจแล้วขอรับ ถ้าอย่างนั้นข้าน่ะขอใช้งานนกพิราบสื่อสารหน่อยนะขอรับ โอ้ ได้แน่นอน เอ่ยนามของข้าออกมาได้เลย อย่าส่งกองกำลังของบ้านไปที่หนางเจิงมากกว่า1 ใน 10 โดยเฉพาะกองพันดอกบัวขาวให้อยู่ปกป้องคนในรั้วบ้านเอาไว้ เตรียมตัวเอาไว้ตลอด เพื่อว่าศัตรูน่าจะบุกเข้ามาที่บ้านร้อยกระบี่ของพวกเรา พวกแก พวกข้านั้นจะหยุดยั้งพวกแกเอาไว้ ก่อนที่จะสายเกินไปให้ได้ เอ๊ะลูกพี่ลูกน้อง ท่านน่ะได้ยินข่าวลือหรือยังขอรับ พวกกระทิงดำกำลังมุ่งหน้าไปที่ ข้าเพิ่งได้ยินมานี่เอง ท่านน่ะไม่กังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยหรือขอรับ นั่นน่ะสิ เอ๋ไม่ต้องห่วง ข้าจะเข้าร่วมเป็นหัวหน้าหน่วยกระบี่วายุ ร่วมกับห้ากระบี่เทวะนะ ขอรับ หัวหน้าหน่วยกระบี่วายุเหรอ นั่นมันก็ดีนะขอรับถ้าว่าหากว่าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเจ้าน่ะไม่เชื่อใจข้ากันอย่างนั้นเหรอฮะ หากว่าเจ้าน่ะไม่เชื่อใจข้า แต่ว่าพวกเจ้าน่ะก็เชื่อใจท่านตาของข้าใช่หรือเปล่าเล่า ถ้าหากว่าบ้านรักกระบี่เกิดอะไรขึ้นมา ท่านตาน่ะจะต้องมาช่วยอย่างแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ เข้าใจใช่ไหมล่ะ น่าสินะ พวกเราน่ะยังมีท่านผู้นั้นอยู่นี่ ท่านจะต้องมาปกป้องพวกเราเป็นแน่แท้เลยเฮ้ยตอนนี้พวกเขาน่ะสงบลงกันแล้วงั้นสินะ ฉะนั้นพวกเจ้าน่ะต้องอยู่ที่นี่กันไปสักพักก่อนนะ ส่วนข้าน่ะต้องไปรายงานตัวกับหน่วยกระบี่นะ เข้าใจแล้วขอรับ ในเวลาต่อมา ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าจะได้สวมใส่ชุดคลุมของหน่วยกระบี่วายุ อึดอัดจังเลยฮะ เสื้อคลุมนี่ก็ไม่ได้แย่ดีนะ เอ๊ะ จริงหรือ ขอบใจมากนะ มารา ซงอูมุนได้ยินว่าเจ้าได้เป็นหัวหน้าหน่วยกระบี่วายุ ขอรับ นี่มันเจ้าของโรงตีกระบี่นี่นะ เพียงแค่มองเจ้าตีกระบี่ ตัวข้าก็ได้เรียนรู้การตีกระบี่มากมายเลยทีเดียว ในชีวิตการตีกระบี่อันยาวนานของข้านั้น นึกว่าตนนั้นจะไม่มีอะไรให้เรียนรู้เสียแล้วซะอีก ท่านกล่าวเกินจริงแล้วนะขอรับ เขามองข้าตีกระบี่ด้วยหรือนี่ ได้โปรดรับเจ้านี่ไปด้วยเถิด กระบี่ดำ นี่คือผลงานที่ดีที่สุดเพียงแค่ชิ้นเดียวในชีวิตของข้าผู้นี้ เอ๊ะ และเหตุใดท่านถึงได้มอบของล้ำค่าเช่นนี้ให้ข้ากันเล่าขอรับ ข้ามั่นใจว่าเจ้าเองก็เป็นมือกระบี่ที่เก่งกาจเช่นเดียวกัน ข้าอยากให้เจ้าเป็นเจ้านายของมัน เป็นสีดำทมิฬอันเย็นยะเยือก แสดงให้เห็นถึงขั้วตรงข้ามของกระบี่ที่ข้าตี หากวันนี้ข้าไม่ได้เอาให้เจ้า ข้าก็จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเป็นแน่แท้ ได้โปรดรับมันเอาไว้ด้วยเถิด ขอบพระคุณมากขอรับ ข้าจะใช้มันให้ดีเลยขอรับ ขอบใจเจ้ามากนะ ฉะนั้นข้านะขอตัวลาไปก่อนละ กระบี่ดำกับกระบี่ขาวงั้นหรือ เจ้าว่าไงบ้างมารา เจ้าว่ามันเหมาะกับข้าหรือเปล่า อูมุน นั่นนะมันเจิดจรัสมาก ทว่าก็มืดมิด ฮะ ข้าเนี่ยนะมืดมิด เจ้าก็เลยเหมาะกับพวกมันมาก เอ๊ะงั้นเหรอ อูมุน แล้วข้าล่ะ เอ๊ะ ข้าเหมาะกับเจ้าหรือไม่ อ๋อ ข้าไม่คิดไม่ฝันเลยแฮะว่านางจะถามคำถามเช่นนี้ แน่นอนอยู่แล้วสิ เจ้าน่ะช่วยเหลือข้ามามากเลยนี่นะ เราทั้งคู่น่ะเข้ากันได้ดีสุดๆเลยนะ เช่นนั้นหรือ เอาละข้าน่ะสายแล้วล่ะ ไปกันเถอะนะ นี่นางน่ะเติบโตขึ้นมามากเลยฮะ ในเวลาต่อมานั้น ที่นี่นะหรือที่พักของหน่วยกระบี่วายุ ช่างตั้งอยู่ไกลเสียจริงๆ แต่ทว่า
ว้ายเสียงโคตรดังเลยเว้ยน่ารำคาญ
เฮ้ยเราจะเห็นรูปแบบอันงดงามของข้าแล้วเจ้าน่ะกล้าพูดเช่นนั้นได้ยังไงไอ้คนชั้นต่ำเอ้ย
เฮ้ยว่าไงนะ
เฮ้ย บางอย่างมันทำแม่งทำแม่งนะเนี่ย อีกอย่างวะ